เป๊กพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วจักรีศรีนคร <laughs> พาเราก็ยกขี่ซาเล้งเป๊กๆไปแล้วครับ เป๊ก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 โอ้ยหมามันก็แล้วนะกนโอ้ย
ไปลูกไปไปไปอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
แต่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  ของแท้ครับของแท้ โอ้ขี่มันคือเด้อ ซาเล้งเป๊กๆพี่น้อง จักรีศรีนครเอ้ย
อะไรครับครับครับอย่างครับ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 
<laughs> จากสวนยาง สิไปสวนโกโก้เพราะว่าเมื่อนี้ มันว่า ถ้าเอารถใหญ่ไปมันลงเข้าไปบ่มันลงไปบ่ได้
ครับฝนตกมัน
ลงไปบ่ได้ฝนตก
รอรถไถลงไป
เออเอารถไถเข้าไป ตรงนี้เลยเอาซาเล้งมาแทนสักวัน ครับครับครับพี่น้อง จักรีศรีนครโอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยคุณน่ะถ่ายไป คุณน่ะ เออไปแล้วพี่น้องเอ้ยถนน
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ ยี่สิบปีที่แล้วครับ แห้งซาเล้งเป๊กๆเฮ้ยว่าออกดังในจุดน่ะเนาะ ยี่สิบปีที่แล้ว
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะได้มานั่งมื้อนี้เนาะ
เออพ่วงมันได้พ่วงมันได้มานั่งมื้อนี้ครับรถซาเล้งเป๊กๆจักรีศรีนคร <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วคนสู้ชีวิต นี่คือชีวิตจริงคนบ้านเฮาครับสังคมยอดนิยม นี่อากาศก็ดีโอกาสก็ดีพร้อมได้มานั่งรถซาเล้ง เป๊กๆของจักรีศรีนคร
งามยามดี
เอองามยามดีครับ คนสิพาไป หลายกิโลเติบอยู่ครับ จากตรงนี้ไปตรงนั้น จาก ไฮ่ยางพาราบัดนี้ไปสวนโกโก้พี่น้อง สวนโกโก้นี่จักรีศรีนครเพิ่นขับซาเล้งพี่น้อง
อ่าเก็บโกโก้
เอ
พาโกโก้เก็บโกโก้
้ยพูดอ่ะ ขับซาเล้งมีอุปกรณ์เครื่องถ่าย นี่กระเป๋าเสื้อผ้าพี่น้อง เอ
โอ้ยลิ้ว
ย
ลิ้วแห
บ้าน คือบ่ล่ะ
หนาวหนาวบ่ลง
ฮะลงบ่ล่ะ
ไม่จะลงหนาวหนาว
ทุกคนมันแหมันน้อยเนาะ
หน่อย
เอาเฮ็ดจังได๋สิได้กินปลาติ
เดี๋ยวใครซาเลียนเอาก็ได้
เออ
ถ้าทำมันแดดออกเนี่ย
เออเออ
แดดบ่ออกก็บอกหันลงนะ
เออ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 
หนาว
เออแม่นแม่นไอ้เบิ่งจังหวะเนาะ
เดี๋ยวจะว่ากัน
บ่ไกลดอกแต่มันว่าแดดมันออกไป
แดด
คอยหาวิธี นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยของแท้เด้อมื้อนี้ เดี๋ยวมาหาถ่ายคลิป <laughs> โอ้ยกัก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 ไหนล่ะ โอ้ยอย่าขี่ไว้เด้อ <laughs> ซาเล้งพูดน่ะข้างหน้ามันรถไถได้เนี่ย เอ้ยข้างหน้ารถไถตัวนั้นพูดน่ะ พูดน่ะพูดน่ะ เอ้ยครับพี่น้องพี่น้องบรรยากาศสดสดแล้วพูดน่ะเอ้ย <laughs> ของแท้พี่น้อง สิเก้าโมงเช้าแล้วเด้ตอนเนี้ย แต่ว่ายังแดดบ่ออก
ผมไม่แดดเนาะสองมือแล้วบ้านก็ผมไม่แดด
อากาศครึ้ม ครับ โอ้ มันสิได้แต่งเพลงกันมาอีหลีตัวนี่จากสวนยาง มาสู่สวนโกโก้
เออ
เฮ้ยคือคักกัน <laughs> เอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ย ไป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  ของแท้พี่น้อง สังคมยอดนิยมรอกอยะมื้อนี้ เอาขี่รถซาเล้ง เออ เจ้าของ บันทึก เพลงซาเล้งเป๊กๆมาบอกเพิ่นว่าจะได้มา ขี่ในช่วงระยะตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้
ของแท้มันนี่ของแท้แล้ว
ของแท้ของแท้ ตายตายตาย พึ่ง <laughs> นี่เราเพิ่นว่า ของแท้ ก็ย้อน เศรษฐกิจ บ้านเมืองเฮานี่ล่ะ
เออ
มันบ่เป็นใจมันเปลี่ยนแปลงพี่น้อง
เออผมมีเบียนผมมีเบียนขี่เบิ้ลขี่มาซาเล้งนี่ละ
เอ่อมันเปลี่ยนแปลงอาชีพนักร้องแต่ก่อนก็โอ้ เวลามีการมีงานบ่ได้แสน บ่ได้แสนบ่ไปได้พี่น้องเอ้ย เงินทองสมัย ยุคเป็นนักร้องแรกๆสิบปียี่สิบปีที่แล้วมาเนี่ยบ่บ่ธรรมดาเลยครับ ค่าโตเป็นแสนสองแสนต้องโอนเงินเขาก่อน ต้องค่อยไปงานแต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่า ได้มาหาเฮ็ด
แสนสาหัสแล้ว
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้มาขี่ซาเล้งล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs> เออเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเอ้า เออคอยไปคอยไป คอยไปเนี่ยของแท้ของแท้ ซาเล้งเป๊กๆพี่น้องเอ้ย ครับ
สู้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 
<laughs> ซื้อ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 
แล้วก็ยอมสู้สู้
เออตาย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  ทายเงี้ยทายคักเสร็จเนาะวันนั้นน่ะ
เอาเราเดี๋ยวไปท้ายบัตรเก็บเก็บโลโก้
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้มันสวนโกโก้ขอไม่ทายไหมครับสำหรับสังคมยอดเยี่ยมเนี่ยคือแจ็คกี้ ศรีนคร
ครับผม
เออนี่คือของแท้เจ้าของครับเจ้าของคนขับซาเล้งครับ เนี่ยสิพาไปกันไปให้สวนโกโก้
โก้ครับเก็บโลโก้ไปเก็บโลโก้
เออสำหรับคลิปนี้ทายยาวเกินไปญาติพ่อแม่น้อง เพื่อสักวันเดี๋ยวคอยไปเบิ่งต่อกับสวนโกโก้ครับสังคมยอดนิยมแจ็คกี้ศรีนคร
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ